ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการติด แผ่นเพจแผ่นนี้นะครับ ก็คือติดยังไงไม่ให้มีลม ไม่ให้มีลมรั่วออกตามขอบนะครับ ขอบเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาที่เรา เปิดเพลงนะครับ ถ้ามีเบสแรงๆเนี่ยบางบางบางใบนะครับ ตู้บางใบเนี่ย มันจะมีลมนะครับรั่วออกตามขอบ ของเพจนะครับ เวลาที่เราติดเข้าไปข้างล่างใช่ไหมมันก็ มันจะมีลมออกตามขอบข้างนี้ครับ วันนี้เราจะเราก็จะมีวิธีการ ช่วยแล้วกันนะครับ ช่วยให้มันลมออกน้อยนะครับ หรือว่าไม่รั่วเลยเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าเราจะ อุดได้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ด้านล่างครับ ดูด้านล่างก่อน ก็คือ ส่วนมากลมที่มันออกได้มันจะออกมาจากตรงรอยพวกนี้นะครับ จะเป็นรอยของที่เรากรีดหนังนะครับ เนี่ย บางทีพื้นที่มันอาจจะไม่เสมอกันนะครับ เราก็จะมีวิธีการแก้นะครับ ก็คือ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือเราจะใช้เป็นซิลิโคนใสนะครับ ซีลตามขอบนี้นะครับ ไล่ให้รอบเลยนะครับ ก่อนที่เราจะประกบเพจเข้าไปกับตู้นะครับ มันก็จะช่วย ให้ ไม่มีลมรั่วออกได้นะครับ อาจจะช่วยได้ได้เยอะเลยทีเดียว วิธีก็คือ ลากไปตามขอบนะครับ อาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะดูแบบเลอะเทอะนะครับ จริงๆเราจะใช้เป็นสีดำก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด อย่างนี้นะครับ เท่ากับซิลิโคนมันจะไปอุดช่องว่างระหว่างรอยหนังกับไม้นะครับ เสร็จแล้วก็ ประกบเข้าไปนะครับ ตั้งระดับให้ตรงก่อนนะครับ แล้วก็กด ไว้สักแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็ยึดน็อต
ไม่เป็นเช้าเนี่ยเน็ตมันทำไมไม่ติด
ครับ หลังจากที่เราประกบไว้สักพักหนึ่งครับ สักระยะนะครับ แล้วก็ พอซิลิโคนเริ่มอยู่ตัวนะครับ เราก็ทำการยึดน็อตด้านล่างได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ มันก็จะ ช่วยให้ไม่มีลมรั่วตามขอบข้างนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดแรงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะเอามาทำเป็นคลิปให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ